โอเค สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกๆคนครับ ที่ติดตามรับชมช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ คันนี้มาจัดชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วฮะ ชุดนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ ทำไมราคานี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คันนี้ D-Max All New สองพันยี่สิบสอง ฮะ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ แปดแปด แปดแปด สี่สี่ สี่สี่ ครับ แบบนี้ฮะ เห็นความแตกต่างไหมครับ สำหรับคันนี้แตกต่างจากคันอื่นๆ กระบะแอมเราโชว์นะฮะ สามตัวซ้อนเลยนะฮะ คันนี้ไม่มี power amp วางใต้เบาะแล้วนะครับ power amp ตัวใหญ่สุดนะฮะ ตัวนี้ฮะ ขับซับนะครับ ตัวนี้ฮะ ซับ สิบสอง นิ้ว สองร้อยยี่สิบ นะครับ สองก้อนครับผม จาก วาย เอส เค ฮะ Power Amp ตัวนี้ฮะ กาเทีย สี่หกศูนย์ นะครับ ทำหน้าที่ขับแผงประตูนะฮะ แปดแปด แปดแปด สี่สี่ สี่สี่ ครับ Power Amp กาเทีย สี่หกศูนย์ เช่นกันครับ เป็นซิงค์สีทองนะครับ จากแบรนด์เกาหลีนะฮะ ทำหน้าที่ขับแผงหลัง แปดแปด แปดแปด สี่สี่ สี่สี่ ครับ ในชุดอันนี้ตึงๆเลยนะฮะ มีแต่ แปด ครับ แผงหลังและแผงประตู แปดแปด แปดแปด สี่สี่ สี่สี่ ครับ แยก power นะฮะ ทั้งหมด สาม ตัวฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band ฮะ ใครสังเกตไหมครับ สังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าคาปา หนึ่งล้านไมโครนะครับ จากคา เอ็ก ถูกซ่อนไว้ในโลโก้ฮะ นี่ครับผม เพราะในกระบะแอมเต็มจริงๆนะครับ กระบะแอมตัวนี้เปิดยาวตลอดด้วยนะฮะ โดยปกติเราจะเห็นนะครับ กระบะแอมของน้าจะมีรูระบายพัดลม สอง อันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เราทำเป็นพิเศษให้เลยนะฮะ แบบนี้ฮะ ในงบประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ได้ สิบสอง นิ้ว วาย เอส เค นะครับ สองร้อยยี่สิบ สาม สองก้อนนะฮะ โทษทีฮะ สองชุดก่อนหน้านี้จะเป็น สาม ก้อนนะครับ มีชุดนี้นะครับที่เป็น สอง ก้อนนะฮะ ในงบประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เลือกได้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดมีงบประมาณขนาดไหนนะครับ คุยกันได้นะครับ หรือทำตามชุดงบประมาณที่ตั้งตั้งไว้ก็ได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ตอนแรกเลยนะฮะ ลูกค้าตัดสินใจนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ แผงประตูและแผงหลังนะครับ จะเป็น แปดหกสี่สี่ นะครับ อันนี้แก้ไขใหม่นะครับเป็นแผงหลังและแผงประตูหน้าครึ่งท่อนใหญ่เป็นแปดแปดเลยนะครับอัพขึ้นมาเป็นสามห้าเก้าแล้วนะครับ แล้วมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งทีฮะเพิ่มเติมตรง ลำโพงฮะจากหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นสองร้อยยี่สิบสองก้อนจาก วาย เอส เค ฮะ ตึงๆกันไปเลยนะฮะสำหรับชุดนี้ฮะ ติดตั้งบ่ายนี้แล้วนะครับเดี๋ยวรอชมงานติดตั้งลงรถนะครับรีวิวก่อนติดตั้งวันนี้นะลาไปก่อนนะฮะเจอกันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ